นี่ครับบางทีต้องแบบนี้ก็ค่าเนี่ยไปครับ โอ้เจอนี่ไงครับชินครับ แบบนี้ ไปทำบทอันครับ ที่เห็นครับ เลยครับ สี่ โอ้ โห นั่งอยู่ที่เถียงครับ เห็นไหม น้องหน้า น้องไอ้ครับ ไป อ๋อเรียบร้อยครับที่ไหนไอ้สี่ คน ดีแน่ครับ นอนอยู่ครับนี่ครับ นี่ชีนะครับ เสียงอยู่ทุกคน นอนมาก อืมยินยาครับ ที่ไหน ที่ยอด ทางร้านครับที่ไหน ทางละในร้านครับที่ไหนที่ นี่ครับ มา เดินไหม ที่ โอ้โหน่าครับ มันเลิกครับ ก็ไหมไอ้ตาหาที่ไหน อืม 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 เอออีกที อืม อืม ดู คือครับตอนไหนให้ตาครับเป็นครับ ยัง ที่ทางขาครับ นัดกันทัดทางขา แทงหันอันเชียงครับที่ครับ อืม อืม ฮานะฮานี่ครับ อาชินดาครับ ครับ ที่ไหน อืม ยาง นี่เชียง
ไปเบิ่งน้ำไม้เส้นชุ่มกันเด้อ แล้วค่อยกะ
อืม
เป็นอยู่ ค่อยกะ ที่หมูมาเส้นชุ่มกันเลย ว่าเขามีไหวสิ
นี่ครับ ไอ้มันกัด อยู่ไอ้ตรงครับ อืม ยอด ตรงนี้ ครับ อะไร ที่ทางกลับ โอ้ น่ารัก ได้หมด ในอีซีครับ เชื่อเชื่อได้เองนะครับ